กรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อนครับเนี่ยมันตั้งคำถามว่าเป็น pattern เดียวกันเลยเห็นปะ แล้วคำถามพวกนี้มันมาจากคนคนเดียวด้วยนะในการตั้งคำถาม เราสังเกตไหม หลักการในการตอบคำถามของอาจารย์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อาจารย์ไม่เคยยกใคร ไม่เคยยกนักวิทยาศาสตร์การทดสอบวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ระดับชื่อดังคนดังระดับโลกบอกอย่างนั้นเห็นด้วยอย่างนี้อาจารย์ไม่เคยยกเรื่องพวกนี้ เพราะอะไร เพราะอาจารย์พูดตามความจริงมันจึงไม่ต้องอ้างใคร แม้ไม่ต้องอ้างใครมันก็จะเป็นความจริงของมันไปอย่างนี้แล้วมันคิดพิจารณาตามได้เลยว่ามันจริงตามนี้ แต่เราสังเกตไหมคนอื่นพยายามยกคนนั้นมายกอันนี้มากฎแบบนั้นกฎแบบนี้กฎฟิสิกส์มันพยายามอ้างมาเพราะอะไรมันพยายามจะหาข้อมูลในโลกเนี่ยมาให้สอดรับกับของตัวเอง แต่เหตุผลหรือสัจจะความจริงไม่ต้องไปหาอะไรมาเป็นเหตุผลเลยเพราะมันเป็นเหตุผลในตัวเองอยู่แล้วจึงไม่ต้องไปยกอะไรมาอ้าง เข้าใจป่ะ นี่มันต่างกันตรงนี้ ดูจากการเสวนาอาจารย์ยกตัวอย่างใคร ยกตัวอย่างคนดังในโลกไม่มีอาจารย์ยกตัวอย่างใครคนเดียวพระพุทธเจ้าคนเดียวเพราะพระพุทธเจ้าพูดตามสัจจะความจริง ความจริงมันไม่จำเป็นต้องยกเอากฎฟิสิกส์กฎอะไรในโลกเลยไม่จำเป็นเลยเพราะไอ้กฎพวกเนี้ยวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าเลยไม่เคยไปเอากฎที่เขาพิสูจน์กันในโลก มาเทียบกับหลักสัจจะความจริงเพราะอะไรวันหนึ่งไอ้หลักที่เขาเชื่อกันในโลกมันจะแปรปรวน แต่หลักสัจจะความจริงพระเจ้าบัญญัติและสอนเนี่ยไม่มีวันแปรปรวน มันจะแปรปรวนไปตามกฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เราสังเกตดูนะในการอธิบายธรรมอ่ะ เออ กับอธิจะอธิบายเรื่องผู้สร้างอ่ะ คนอธิบายเรื่องผู้สร้างนี่คือยกตัวอย่างสารพัดเอากฎสารพัดในโลกนี้มายกตัวอย่างเพื่อให้สอดรับ เอาคนที่รู้ได้ในปัจจุบันที่มันเสื่อมได้เนี่ยพยายามมาดึงให้หลักสัจจะของเขาเนี่ยถูกต้องตามหลักความเห็นคนในโลก แต่พระเจ้าเนี่ย ความจริงของพระองค์เนี่ยไม่สนใจเลยว่าคนในโลกจะมองยังไงไม่สนใจใครจะพิสูจน์ยังไงไม่สนใจ เพราะสิ่งที่พระองค์พูดเป็นสัจจะความจริงใครก็แย้งไม่ได้ จึงไม่จำเป็นต้องไปอาศัยความรู้ในโลกมาทำให้ความรู้ในคำสอนของพระองค์เนี่ย มันยอมรับกันในโลกดังนั้นคำสอนพระเจ้าไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับ เพราะจะยอมรับหรือไม่ยอมรับมันก็คงเป็นความจริงของมันอย่างนั้นท่าน นี่ เออ และกรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อน ไม่มีอะไรเกิดก่อน มนุษย์ก็ไม่ได้เกิดก่อนกรรมกรรมก็ไม่ได้เกิดก่อนมนุษย์ เพราะทั้งสองอย่างเกิดหลังจากอวิชชา จำไว้นะ มึงตั้งคำถามผิด ฝากไปถึงคนที่ตั้งคำถามด้วยว่าตั้งคำถามผิด จะตั้งคำถามว่าอันนี้มันเป็นคำถามของปุถุชนคนไม่เข้าใจสัจจะความจริงจึงตั้งคำถามว่าระหว่างกรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อน มันไม่มีอะไรเกิดก่อนทั้งสองอย่างมันมีอะไรเกิดก่อนสองอย่างนี้ เพราะกรรมคือการกระทำจะมีการกระทำได้ต้องมีตัวเป็นตัวเกิดก่อนการกระทำเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารทั้งหลายคืออะไร วจีอะไรวะจิตตสังขารมโนสังขาร กายสังขาร ต้องมีเจตนาในการเกิดสังขารสามตัวนี้โดยมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมีอวิชชาในการไม่รู้อริยสัจสี่เกิดก่อน เพราะฉะนั้นถามว่ากรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อนไม่เกิดก่อนทั้งคู่มีตัวเกิดก่อนสองตัวนี้ แล้วกรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อนสองตัวนี้เกิดตามเหตุตามปัจจัยขึ้นพร้อมกันโดยอาศัยเหตุปัจจัยในสังขารทั้งหลายเป็นเหตุเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นคำถามว่ากรรมกับมนุษย์อะไรเกิดก่อนไม่มีเกิดก่อนทั้งคู่มีตัวเกิดก่อนกว่านั้นอีก นี่มันเป็นคำถามของปุถุชน คนไม่เคยได้ยินไม่ได้สดับในคำของพระพุทธเจ้า ตอบต่อเลยนะจะได้ไม่มีคำถามต่อ ตอบเลย แล้วมีคนตั้งคำถามอีกว่าแล้วอะไรมันจะเกิดจากความไม่รู้มาได้อะไรในโลกนี้มันมีด้วยเหรอเกิดมาจากความว่างๆ ว่างๆมันจะเกิดได้ยังไง ก็คนพุทธด้วยการไปอธิบายคำว่าว่าง แบบผิดๆว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยศูนย์ไปหมดไม่มีตัวตนแล้วจู่ๆก็เข้ามามีตัวตนมันอธิบายผิด คำว่าสุญญตาหรือความว่างไม่ใช่ว่างเปล่าปราศจากทุกสิ่งมันเป็นสภาวะของคำว่าว่างเป็นสภาวะธรรม มีไหมมีแต่เป็นลักษณะของการมีที่ไม่มีการเกิด ก็เหมือนกับที่เขาอธิบายว่าพระเจ้าไม่มีการเกิดมีอยู่แล้วก็ธรรมชาติเดียวกัน ถ้าเขาบอกว่าธรรมชาติของพระเจ้าไม่มีการเกิดธรรมชาติของสุญญตาตัวนี้เป็นสภาวะธรรมไม่มีการเกิดปรากฏเหมือนกัน ถ้ายอมรับตัวนั้นได้ก็ต้องยอมรับตัวนี้ได้เพราะอะไรธรรมชาติเดียวกัน ธรรมชาติที่ไม่มีการเกิดปรากฏ แล้วจะบอกว่าว่างได้ยังไงมันไม่ว่างนะ เออเป็นธรรมชาติที่ไม่มีการเกิดปรากฏไม่มีตัวไม่มีตนพระเจ้ามีตัวตนไหมไม่มี เพราะอะไรก็ไม่มีเกิด แต่อะไรมีจริงไหมมีจริงเนี่ยสุญญตา สภาวะสุญญตาเป็นสภาวะเดียวกับพระเจ้าแต่หลงเข้ามา หลงเข้ามาโดยอะไรโดยไม่รู้ ไม่รู้ว่า ทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คืออะไรการดับไปไม่เหลือความทุกข์คืออะไรแล้ววิธีในการดับไปไม่เหลือความทุกข์คืออะไร ไม่รู้สี่อย่างนี้จึงหลุดเข้ามาหลงยึดติดเรียกว่าสังขารทั้งหลายจึงเกิดระบบทั้งโลกเนี่ย ทั้งระบบสังสารวัฏทั้งจักรวาลเนี่ยเกิดขึ้นมาทั้งหมด มีใครสร้างไหมไม่มีเกิดจากอะไรการหลงผิดคิดเข้ามาปรุงแต่ง เรียกว่าสังขารทั้งหลายสังขารทั้งหลายคือระบบสังสารวัฏทั้งหมด จึงเกิดมีเป็นขึ้นครั้งแรก ตามเหตุตามปัจจัยในครั้งแรก จึงเกิดมีเกิดเป็นขึ้นครั้งแรก เพราะเขาไม่รู้ทั้งหมด เขาไม่ได้เห็นแบบพระเจ้าเขาจึงบัญญัติว่ามีการสร้างขึ้นมามีการสร้างปรากฏขึ้นมามีการสร้างมนุษย์สร้างธรรมชาติทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมานั่นน่ะเรียกว่าสังขารทั้งหลาย จะบอกให้ เนี่ยเรียกว่าสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ศาสนาที่เชื่อเรื่องพระเจ้ามีเรื่องวิญญาณไหมมีเรื่องวิญญาณ วิญญาณคือเขาบอกว่าตายวิญญาณออกจากกายเรามีชีวิตได้เพราะวิญญาณเข้าไปในกายเรื่องเดียวกัน วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดาแต่วิญญาณของเขากับของเราต่างกัน วิญญาณของสัมมาสัมพุทธะอธิบายเรื่องวิญญาณว่าอะไรวิญญาณเป็นเพียงลักษณะนามในการเข้าไปรู้แจ้งในอารมณ์ ไม่ใช่วิญญาณล่องลอยวิญญาณไปหลอกไปหลอนไม่ใช่วิญญาณไปไหนก็ได้ไม่ใช่เป็นเพียงการเป็นกิริยาอาการในการรู้แจ้งในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะวิญญาณไม่มีตัวตนจริงเป็นลักษณะนามธรรม มันต่างกันตรงนี้เพราะนั้นจะบอกว่าเกิดมาจากความว่างไม่ได้ว่าง ว่างไม่ได้ไม่ว่าง มันเกิดจากความไม่รู้ เดี๋ยวก็จะมีคำถามกลับมาอีกอ้าวไม่รู้มันเกิดได้ด้วยเหรอไม่รู้นี่แหละจึงเกิดได้ อ้าวทำไมไม่รู้เกิดได้ล่ะ เวลาเราเรียนปริญญาตรีเราเรียนปริญญาตรีเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้เราจึงไปเรียน ใช่หรือเปล่า เราอะอยากได้อยากมีอยากเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไปได้มันมาเราต้องไปเรียนรู้มันก่อนไหมไปเรียนรู้มันก่อน การเกิดทุกอย่างในชีวิตเราเกิดปรากฏขึ้นได้เพราะเราไม่รู้ ไม่รู้จึงไปเอามาเมื่อเอามาเราจึงรู้ เพราะเราไม่รู้ไงเราจึงเข้าไปเอามันมา นั่นแหละจึงมีการเกิดปรากฏเพราะความไม่รู้ นี่ จะบอกว่าความไม่รู้เกิดขึ้นได้ไงพิจารณาตามหลักปัจจุบันเลย เราเรียนหนังสือเพราะเราไม่รู้จึงต้องไปเรียนหนังสือ เกิดหรือยังเกิดปรากฏแล้วจากเดิมไม่ไปโรงเรียนทุกวันนี้ไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนนั่นแหละเรียกว่าการเกิดปรากฏต้องอาศัยใครสร้างไม่ต้อง นี่จำไว้ เออ แล้วโปโทเรียนเพื่ออะไรก็เพราะไม่รู้ไงมันจะเรียนเพื่ออะไรมันก็แล้วแต่บุคคลไปสิ แต่เพราะไม่รู้มันจึงต้องไปเรียนไง ไม่เรียนมันจะรู้ไหมล่ะไม่เรียนมันก็ไม่รู้ไง นั่นแหละคือประเด็น ประเด็นคือมันอยู่ว่าเราไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราไม่รู้เราจึงไปเรียน นั่นแหละจึงทำให้เหตุปัจจัยนั้นเกิดปรากฏ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในสังสารวัฏมันเกิดขึ้นได้เพราะความไม่รู้ เมื่อไม่รู้จึงไปแสวงหาความรู้เมื่อแสวงหาความรู้จึงเกิดกับปรากฏ จึงมีการเกิดปรากฏขึ้น นั่นแหละเรียกว่าระบบของสังขารทั้งหลาย มันจะเกิดไม่ได้ได้ยังไงนี่ไงการเกิด อาจารย์ถึงบอกไว้เลยนะใครอยากจะคุยเรื่องเนี้ยนัดกับอาจารย์ได้หมดทุกคนถ้ากล้าพูดอะมามาคุยกันเรื่องนี้ แต่ไม่ต้องเถียงกันนะ คุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันไม่มีการโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาหลายต่อกันแต่ขอวันเดียววันอาทิตย์ มาเลย ยินดีรับฟัง แล้วให้เหตุผลซึ่งกันและกันลองพิจารณาใคร่ครวญดูว่าอะไรมีเหตุมีผลมากกว่ากัน มาเลยแต่ขอเป็นวันอาทิตย์ แต่อีกช่องหนึ่งคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติไป TikTok นะช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นก็ความไม่รู้นั่นไงจุดเริ่มต้น ก่อนหน้าความไม่รู้ถ้าเราถามแบบนี้แล้วก่อนหน้าพระเจ้าคืออะไร อ่ะตอบ จะดูซิจะตอบยังไงอ่ะ เราบอกว่าก่อนหน้าความไม่รู้คืออะไรแล้วก่อนหน้าพระเจ้าคืออะไร อ่ะแล้วเราเรารอดูคำตอบนะเดี๋ยวมันจะเป็น pattern เดียวกันเลยเราคอยดูนะอ่ะเราลองรอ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  อ่ะเราตอบไปสิแล้วก่อนหน้าพระเจ้าคืออะไร ไม่ตอบ มันจะตอบว่าอะไรรู้ไหม ก็พระเจ้าคือจุดเริ่มต้น ก่อนหน้าพระเจ้าคือไม่มีเพราะพระเจ้าไม่มีจุดเริ่มต้นอ้าวก็มึงพูดเองเมื่อกี้เนี่ยว่าทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น กูพูดว่าจุดเริ่มต้นคือความไม่รู้ มึงบอกว่าแล้วก่อนหน้าจุดเริ่มต้นความไม่รู้คืออะไร กูบอกไม่มีก็ความไม่รู้นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น แล้วกูถามว่าจุดเริ่มต้นของพระเจ้าคืออะไรไม่มีคำตอบเดียวกันนะคำตอบเดียวกัน มันต่างกันตรงไหน กับจุดเริ่มต้นของความไม่รู้กับจุดเริ่มต้นของพระเจ้าอันเดียวกัน มันต่างกันยังไงเนี่ยมึงตอบสิต่างกันตรงไหนอ่ะ มึงบอกจุดเริ่มต้นคือพระเจ้า อ่ะแล้วจุดเริ่มต้นของพระเจ้าก่อนหน้าพระเจ้าคืออะไรไม่มีอ่ะก็จุดเริ่มต้นของกูคือไม่รู้ก่อนหน้าไม่รู้ล่ะก็ไม่มีไง พระเจ้าไม่มีจุดเริ่มต้นใช่ความไม่รู้ก็ไม่มีจุดเริ่มต้น อันเดียวกัน ดังนั้นมึงก็ไม่ควรจะมาถามหาความจุดเริ่มต้นของความไม่รู้ ใช่หรือเปล่า เออ ปัญหามึงอะคือมึงเนี่ยสามารถมีไม่มีจุดเริ่มต้นได้คือมึงบอกเอาแค่นี้สุดแล้วนอกจากเนี้ยใครถามมาบอกไม่มีไม่มี พอเวลากูถามกลับมึงบอกสุดแล้วสุดแล้วนั้นกูก็บอกสุดบ้าง สสารมาจากไหนมาจากความไม่รู้ พระเจ้าสร้างจุดเริ่มต้น พระเจ้าย่อมรอบรู้ทุกอย่างนั่นมันความเห็นเราไงความเห็นอาจารย์คือความเห็นพระเจ้าคือความไม่รู้เป็นจุดเริ่มต้น เอาสิ เราบอกพระเจ้าอาจารย์บอกไม่รู้อาจารย์บอกความไม่รู้เห็นไหมล่ะมันอันเดียวกันมันเรื่องเดียวกันสุดท้ายมันก็สอดรับไม่ขัดสุดแล้วมันก็ขัดแย้งกันเอง เพราะเขา คิดว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นเราก็คิดว่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้นต่างคนมันต่างคิดไง